สวัสดีนะครับทุกคน อันนี้ผมก็มารีวิว Pocket WiFi นะครับนะ ผมซื้อมาในราคาที่ 990 บาทนะครับนะ 990 บาท เป็นของ มันสามารถเลือกซิมได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับนะ ถ้าใครเคยใช้มาก่อนนะครับนะ ใครที่เคยซื้อมาใช้นะครับ ส่วนคนไหนนะครับ ที่อยากซื้อมาใช้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับนะ เพราะว่าผมเนี่ย แต่ก่อนผมใช้โทรศัพท์นะครับนะ ใช้โทรศัพท์นะ คือมันก็กระตุกนะครับนะ แต่พอใช้ hotspot เนี่ย มันกระตุกน้อยกว่านะครับ แล้วก็ไม่ค่อยกระตุกเท่ากับโทรศัพท์นะ ที่เราเอาไปเชื่อมพวกโน้ตบุ๊กนะครับ PC นะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอะไรต่างๆ เนี่ยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ผมไม่ได้ค่าโปรโมทอะไรนะครับ แต่ว่ามารีวิวเฉยๆนะครับ เพราะว่าอยากบอกทุกคนว่าใช้ดีนะ ถือว่าโอเคนะครับนะ สินค้าก็ราคาเบาๆนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับนะ ถูกต้องตามที่เราสั่งนะครับ แล้วเครื่องตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้ง 3G และ 4G นะครับ ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์กับซิม TOT นะครับ ไอซิม TOT Wireless Net นะครับนะ ถือว่าแรงนะครับ วันนี้ผมเข้าไปก็ทำซิมลงอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เอาใส่ไปก็ถือว่าได้ทดสอบในโทรศัพท์นะครับ ความเร็วในการอัปโหลดเนี่ยถืออยู่ที่ประมาณ 48 นะครับ หรือ 72 นะครับ มันอยู่ที่พื้นที่นะครับนะ มันอยู่ที่พื้นที่ ว่าพื้นที่เราอยู่เนี่ย มันสามารถรับคลื่นนะครับ คลื่นของ TOT Wireless Net ได้ไหมนะครับ เพราะว่าคลื่นตัวนี้มันรับความถี่อยู่ที่ 2,400 นะครับนะ ใครที่สนใจนะครับ อยากลองซื้อมาใช้ดูก็ลองดูได้นะครับนะ เห็นไหม มันจะเป็นคลื่น LTE Hotspot นะครับ อันนี้เป็นของซิม TOT Wireless Net นะครับนะ LTE นี่ครับ เป็นของ TOT นะ ไอ้แบบเนี้ย ถ้าขึ้น LTE นะ ก็นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะ ส่วนพวกการใส่อะไรเขาเรียกอะไรอะ แล้วก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ได้ไกลถึง 60 เมตรเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ 60 เมตรเนี่ย แถมตัวแปลงซิมการ์ดด้วยนะ แถมตัวแปลงซิมการ์ดด้วยนะ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ได้เอาออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ถือว่าดีนะครับ ใช้ได้โอเคเลย ใครสนใจอยากจะลองสั่งซื้อได้ที่จาก Lazada นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Lazada ไม่ต้องสั่งซื้อนะ ไปสั่งซื้อที่ Shopee นะครับนะ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ